ขายกันยังไง
อันนี้เป็นสาวๆจากบ้าน อย่างนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรกังปะ
สาวเหมือนกัน
วัดก้อง
บ้านก้อม
วัดก้อง
วัดก้องอืม ทีมเดียวกับน้องคำเสานะครับ แต่ผมไม่อยากสังเกตนะ ว่าทีมนี้มีคนสวยเยอะมากครับวันนี้มาส่งน้องๆที่บ้านนะโดยซีพักรักเธอนะ โอกาสหน้าพี่มาเชียงตุงมาพี่อ่านมาแอลครัวเลยนะให้ทำอาหารให้กินได้ปะ
ทำไม่เป็น
หมอเดียว
<laughs> หมดเลยอดอดรับประทาน
นี่กับหมอ นี่กับฟังหมอ
นั่นน่ะหมอ
มันเจียวที่เห็นอย่างนี้นะ ตรง
อันนี้ชื่ออะไรบ้างครับทีมของน้อง
ชื่อว่า
ไม่ไม่ชื่อน้องอะชื่ออะไรครับ
ที่เรือเจียง
ชื่อกองค
กองคำแล้วน้องชื่ออะไรครับ
หอมค่ะ
น้องหอมกับกองคำโอ้ส่วนใหญ่จะมีคำว่าคำกับคำว่าหอมเยอะมากนะอืมคนที่นี่จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้เป็นไทยใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมนะ ก็ถ้ามีโอกาสก็หน้าผมจะมาแอลบ้านน้องทั้งสองคนใหม่นะครับขอบคุณมากๆเลย
ก็เช้าหล่นยิงไม่ได้ คนไหนเนี่ย
นี่เอิญยิ่งหน่อยเอิญ
หรือว่าสุดใหญ่หรือว่านั่นเนี่ย
ก็เป็นปีเขาอินไม่เป็นนุ่มเป็นนุ่ม
ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้ครับอยากให้ผมมาเชียงตุงคราวหน้านะครับผมก็คงจะมานะเพราะว่าผม
มาอีกมาอีก
ประทับใจมิตรไมตรีที่ดีแต่ผมจะไม่มาซีมฮักผมจะมาคนเดียวเพราะผมเพราะน้องๆชวนผมมา
ผมจะมาคนเดียว ตัวใครตัวมันหรือว่าผมไป
แต่ไม่ชวนซีมฮักมา เออ ก็ตามมาจากที่งานวัฒนธรรมใช่ป่ะ
ครับผมหมู่บ้านน้ำอ่ะ
มันนะมันอืมนะก็นะน้องก็ดีครับเดี๋ยวผมมีนัดนะเย็นนี้ไปทำกับข้าวต่อ ที่บ้านแหงน
เออพี่จ้องว่าไม่กินข้าวดีกว่า
นะข้าวจะมี
มาแล้ว
มันก็จะมาบอกว่ามาบอกว่า
ผู้สาววันกล้องนี้งามหลายนะ
เออเป็นมาเมื่อกินข้าวดีกว่านะลาเลยสุ่มยิ่งเนี้ย
อ่า
กินข้าว
อืม
ก็เมื่อแต่ได้เฮ็ดกันหรอเออแต่ได้เฮ็ดข้าวก็ถ่ายใส่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ซีมาพยายามจะให้น้องไปถ่ายคลิปวิดีโอตอนเช้าทำกับข้าวให้กินน้องบอกทำไม่เป็น
จะยุ่งไหมทางเนี้ย
<laughs> ทำไม่เป็นจริงๆเหรอ
หมวยทางเนี้ย
ครับ
หรอ
กะปีโคไข่โค
โอ้โห
ก็ใส่น้ำแล้วต้ม
ไข่ต้มเลย
ไข่ต้มหมดแล้ว
เออต้มไข่ต้มไข่พี่ก็อยู่นะพี่กินง่ายอยู่ง่ายใช่ไหมต้มไข่ต้มมาม่าก็กินได้แล้วใช่ไหมซีมาร์ค
จะมาบอกเลย
<laughs>
นี่ยังไงนะพูดได้จังไงแต่ว่าก็แต่ว่ามาที่เพื่อนเนี่ยคือใครเหรอ
โอเค ว่าไง
ถ้ามาอีกครั้งเนี่ยถ้ามาทำข้าวป่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามคนที่ตามพี่ก่อนนะพี่เขา
นะครับ
ถ้าคนที่ตามบอกว่าเอออยากให้พี่มาพี่ก็จะมาใหม่
หรือ
เพราะพี่ประทับใจฝีมืออาหารของสาวเชียงตุงแล้วก็น้ำใจไมตรีและก็ธรรมชาติที่สวยงาม
จริงเปล่าค่ะ
เอ้ยจริงๆโอ้โหตายแล้วเดี๋ยว นะ นะเดี๋ยวงวดหน้าพี่อาจจะมาใหม่นะครับขอบคุณมากเลย น้องน้องหอม
ค่ะ
ครับผมครับน้อง
ของอะไร
กองข้าม
กอมคำโอ้โหครับ
คิดว่าของทิพย์หรือของคำนะพี่
งามหลาย
น่าฮักแต้ ๆอาลูลูลืมพูดแล้ว
อ่าโอเค อืม อันแน่ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมอยู่ที่สถานีรถขนส่งของเมืองเชียงตุงนะครับ เดี๋ยวรอรถออกจากสถานีครับ ผมมาจองตั๋วรถที่นี่ครับ ในรอบ สิบเอ็ดโมงของวันนี้นะครับ ก็ต้องซื้อ ticket ด้วยนะ ticket อยู่ที่คนละประมาณคนละเท่าไหร่ใช่ไหมครับ คนละประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นจานนะ ก็ประมาณตีไปก็ประมาณเกือบเกือบสามร้อยหรือประมาณสามร้อยอ่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศด้วยครับ เวลาเราเดินทางมาที่นี่นะ ก็จะได้เจอผู้คนมากมายครับ ที่เดินทางไปท่าขี้เหล็กหรือว่า มารอรถนะครับ ที่นี่ยังมีบริการฝากรถเครื่องสำหรับคนที่อยู่เชียงตุงนะเขาก็จะเอารถเครื่องมาฝากที่สถานีรถที่นี่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเองก็สามารถนั่งแท็กซี่หรือว่านั่งอะไรมารอรถที่นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกครั้งครับ ด้านหลังนี้คือรถที่เราจะเดินทางนะครับ ก็จะมีข้างล่างเปิดไว้เพื่อเอาสัมภาระที่เตรียมมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไว้ใต้ท้องรถ เห็นไหม ตอนนี้รอเวลาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวก็เราจะเดินทางกันนะครับ ดูบรรยากาศด้านนี้สักนิดนึงนะ เพื่อใครที่ไม่เคยเข้าเมืองเชียงตุง แล้วก็ไม่เคยเดินทางมาเที่ยวก็จะได้รู้ว่าเป็นข้อมูลสำหรับการเดินทางมาที่นี่ครับ ก่อนที่ผมจะมาจองตั๋วรถหรือออกเมืองเนี่ยผมต้องเอาพาสปอร์ตไปสแตมป์ที่ immigration ก่อนนะครับ ก็มาตามได้ครับ ก็รู้สึกบรรยากาศดีครับ ก็กลับแล้วนะ ไม่ได้อยู่ประเทศไทยนานนะ วันนี้ก็รู้สึกโลเลยนะ ก็รู้สึกว่ากลับบ้านดีกว่านะ ก็เดี๋ยวอยู่ที่นี่นานมากจะเป็นคนเชียงตุงไปซะอีกนะครับ รถก็โอเคนะ เดินทางตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงไปถึงนู่นกี่โมงทีมครับ ประมาณสามโมง โดยประมาณเดินทางสี่ชั่วโมง สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า ประมาณสามโมงถึงที่ท่าขี้เหล็กครับ นะ ก็ดูบรรยากาศการเดินทางอีกครั้งกับอันแน่โทรกินที่นอนออนไลน์ครับ นะ เดี๋ยวนี้จะพูดเร็วนะครับว่าอันแน่โทรกินที่นอนออนไลน์ครับ ก็ตอนนี้คนก็เริ่มเอาของขึ้นรถแล้วนะ ผมก็รอรถอยู่ นะ อืม ฮะจะดูเราเดินทางเดินทางขึ้นรถครับ ดูบรรยากาศบนรถด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ครับผมมาแน่เลยที่นอนอะไรครับ ผมเอากระเป๋าเก็บไว้ใต้ท้องรถแล้วครับ เวลาเราเอากระเป๋ามาเก็บเนี่ย เขาก็จะติดสติ๊กเกอร์ครับ ก็จะดูจากตั๋วที่เรานั่งว่าเรานั่งอันดับที่เท่าไหร่นะ แล้วเราก็จะขึ้นไปนั่งบนรถตรงนี้นะ ก่อนขึ้นไปเราก็กระเป๋ามาฝากด้านล่างถ้าเป็นกระเป๋าใหญ่ครับ เขาจะติดสติ๊กเกอร์ให้แล้วก็เขียนที่นั่งเราให้ครับ เพื่อกันเหนียวเลยกันลาดนะโทษโทษครับ ที่ด้านล่างนี้ เห็นไหม ก็ปลอดภัยดีไหมก็น่าจะระดับหนึ่งที่ดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูบรรยากาศการขึ้นไปบนรถดีกว่ากับอันแน่โทกิที่ออนไลน์ครับ ก็เดี๋ยวรอคนทยอยขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะทยอยขึ้นนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มชักเริ่มแล้วนะ แต่ข้างบนที่นั่งน่าจะเล็กๆนิดนึงนะ ก็เลยอาจจะทำให้ลำบากหน่อยหนึ่งครับ ก็ รู้สึกว่านะเอนหลังนี่น่าจะลำบากนะอ่ะดูนี่ดูนี่เห็นไหม เขาจะเขียนสติกเกอร์ นะเอายางรัดนะแล้วก็เขียนเบอร์ไว้แล้วก็ ผูกไว้ที่ ไอกระเป๋าหรือว่าของที่เอามาครับ เขาจะดูจากตั๋วรถเลยเป็นหลักนะ แล้วก็จะปิดแล้วหนึ่งอันครับตอนนั้นเต็มแล้วครับ เดี๋ยวรอให้คนน้อยๆหน่อยผมจะขึ้นไปแล้วนะ ใกล้ยัง
ขึ้นแล้วเหลือแค่ประมาณห้านาทีมั้ง
อาซิมักถือ อาซิมักถือหน่อยถือพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ขอยัดเก็บกระเป๋าก่อน เก็บกระเป๋าก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เอาน้ำออกมา
โอ้ยเอามาทำไมน้ำที่นี่มีอยู่
ฮะ
เขาเขาเลี้ยงน้ำอยู่ที่นี่
พี่กลัวเขาไม่ให้พี่กินน้ำ
โอ้โห
พี่ไม่รู้จะลงไปคุยกับใคร เดี๋ยวเอาขึ้นไปละดูบรรยากาศด้วย
อ้าวหกเจ็ดเอ่อผมมองผมคิดว่า
ห้านาทีออกแล้ว
เก้านะเจ็ดแปดครับผม
ดูบรรยากาศก่อนขึ้นรถครับเพื่อใครที่ไม่เคยมาขึ้นก็ได้รู้ไว้ว่าเอ่อจะขึ้นรถยังไงมายังไงผมก็อยากจะ รีวิวให้เพื่อนได้ดูครับเพราะว่าเชียงตุงมาไม่ยากมาง่ายๆหรือถ้าเอาที่สะดวกนะก็คือประมาณว่าถ้าเอา อ่า border pass มาก็จ้างไกด์ไปแล้วถ้าเกิดพาสปอร์ตมาแค่ไปแจ้ง immigration ที่อ่าด่านที่ท่าขี้เหล็กแค่นั้นแหละพอเราเข้าเชียงตุงเราก็มาแจ้ง immigration ที่นี่ก็จบแล้วนะแล้วก็ จ้างมอไซค์หรือว่ารถรับจ้างมีครับที่นี่ครับ บรรยากาศข้างหน้าครับเดินทางมาคนก็จะมาตั๋วอยู่ครับที่เขาจองกันไว้ ขึ้นยัง ขึ้นยังซิมฮักรักเธอ เดี๋ยวพาเพื่อนไอ้เดี๋ยวให้ซิมฮักนำไปก่อนไงเขาจะเขียนเป็นภาษาอะไรอะไรอีกอ่ะ
เออพี่ขึ้นก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ฝาเข้ามานะครับพี่
อ๋อเหรอ
ลาวพี่ได้
หล่อเหลือเกินนะไกด์เชียงตุงครับแอดเขาเรียกว่า trekking เหรอ trekking guide อ่ะ
ครับ
trekking เชียงตุง trekking guide he is a good man
ครับ กดคลิก
โอเค ผมมั่วไปได้นะอ่ะเดี๋ยวดูการขึ้นก่อน คนไทยก็มีมาเที่ยวนะ ตอนนี้รอการจราจรที่เบาบางก่อนครับผมก็จะขึ้นแล้ว รอก่อนนะบางคนก็ส่งนะก็เอออาจจะแบบ จากกันแล้วนะก็ภาพนี้ก็เป็นความทรงจำที่ดีครับที่ผมจะเก็บไว้ครับอีก ไม่นานนะจะกลับมาใหม่ต้องบอกอย่างนั้นนะจะบอกว่าอีกนานแสนนานนะ เพราะว่ามีคนที่ถึงผมเยอะอยู่นะครับที่นี่นะหมายถึงว่าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะ ต่างหากนะ ขึ้นยังไปโอเคครับขึ้นนะผมขึ้นบ้างแล้วอ้าวครับผมขออนุญาตขึ้นแล้วครับคนน้อยแล้ว ซิมฮักถือตั๋วไปแล้ว ดูบรรยากาศด้านบนหน่อยครับว่าเป็นแบบไหน
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวพี่จะ
อ๋อพี่จะงงใช่ไหม อิเสีย ซิมฮักจะไปส่งผมที่ด้านนี่ด้านหน้าท่าเอ้ยคืออ๋อดึงน้ำบายพาสแล้วก็นึกว่าหยิบอะไร
นี่ครับเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลยเปลี่ยนแปลง
ซิมฮักผมไม่ต้องเอาน้ำมาผมอุตส่าห์เอาน้ำมาพี่โทษครับใครดึงขาเอาพี่นั่งในนะ
นี่ครับตรงนี้ครับ ข้างในเลย
อ่าดูบรรยากาศด้านด้านด้านหลังด้วยครับรถสตาร์ทนะครับเตรียมตัวเดินทางครับ
ขอไว้ข้างล่างหน่อยได้ไหม
เออได้แป๊บนึง See you again ครับเชียงตุงครับ ไม่อยากกลับนะแต่ว่าก็ต้องทำใจนะผมจะกลับมาใหม่ครับที่นี่เร็วๆนี้ครับกับอันนี้โดยที่ออนไลน์ครับ ไม่มีใครมาส่งเลยนะดูดิ ถ่ายคลิปน้องๆถ่ายคลิปน้องๆเป็นสิบสิบคนไม่มีใครมาส่งเลยดูดิ
ทำไมผมน้องหอมทำมาส่งแล้วพี่
หนูเดี๋ยวเพื่อนใครจะมา
ไอ้เล็กไอ้หลาวยังไม่มาเลย
เอออเล็ก
ไม่บอกเขานี่พี่
เอ้ยอเล็กกับไอ้ลาวยังไม่มาส่งเลยคิดดูดิโอ้ยตายแล้ว
ผมนะฮะที่ไม่ส่ง
นะ ซีพักไปส่งนะเพราะว่าไปส่งนี่คืออะไรเพราะว่ายังไม่ได้จะค่าตัวเลยไม่เอาค่าตัว ซีพักบอกพี่ยังไม่จ่ายค่าตัวมาเลย
ใช่ใช่ยังไม่ได้ค่าตัวเลยเดี๋ยวไปส่งก็เจ็บ
ถ้า ถ้าผมจ่ายตังค์ซีพักหมดที่นี่นะซีพักก็จะส่งผมแค่นี้ผมก็เลยบอกกันยังไม่จ่ายค่าตัวเออน่ะนะว่านี่ไกลนี่ไกลเชียงตุงนะ
ใช่แล้วตัวใครตัวมันนะพี่ เราเล่นเราเล่นเฮ้ยคนไทยใหญ่น้ำใจดีพี่
เออนะ ซีพักน่ารักเออผมมาใส่ท้อง
เดี๋ยวไปเที่ยวสาวไทยก่อน
ไปกินข้าวบ้านซีพักตลอดนะเดี๋ยวไปเชียงรายแล้วพี่เลี้ยงมั้งนะ เดี๋ยวพาซีพักไปเลี้ยงนะเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะก็รับรองว่าซีพักจะไม่อยากกลับมาเชียงตุงอีกเหมือนที่ผม
เออผมจะแต่งงานกับสาวไทยนะ
ปาร์ต โอเคครับ ไปแล้วนะฝากความคิดถึงถึงน้องๆทุกคนที่เชียงตุงนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือเพื่อนๆที่ดูผมนะครับเป็นชาวไทยใหญ่หรือว่าจะอยากจะให้ผมมาอีกก็บอกมา
จริงนะครับ
คลิปนี้
จับปลาอีก
เออมาจับผมไปเทอร์กิ้งไม่ไหวเลยเพราะว่าไป
เอ้ยไปจับจากตุงเรือไหมพี่ถ้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ได้ได้ได้แต่อาจจะไปเมืองอื่นด้วยนะก็คืออาจจะไปตองยีที่ตั้งใจไว้แล้วก็มิถินานัดซิมฮักไว้แล้วครับก็วันหน้าไม่จ่ายค่าตัวนะเป็นเพื่อนกันเพราะว่าไปเมืองอื่นแล้ว
ใช่ครับ
โอเคนะ
ถ้ามาจริงจึงต้องจ่ายนะครับ
นี่ นะซิมฮักอาฝากหน่อยพี่ให้ซิมฮักฝากเบอร์ก่อนปิดคลิป
อะไรครับเบอร์
ถ้าใครจะมาเที่ยวกับซิมฮักเนี่ย
อ๋อ ถ้าอยากมากับผมเนี่ยก็ติดต่อได้ Facebook หรือว่า ไลน์ แล้วก็ Facebook ก็ชื่อซิมฮานะครับ แล้วก็เบอร์โทรก็ประมาณ
สะกดดิเขาไม่รู้หรอกซิมฮักสะกดยังไงสะกดให้
อ๋อ ซิมห้าก็ประมาณตัดตัว S นะพี่ S
อ่า
E E M แล้ว H U G นะครับ
อ่า
นี่คือชื่อ Facebook นะครับ แล้วเบอร์โทรก็ประมาณ ถ้าเบอร์พม่านะครับ ผมยังไม่มีเบอร์ไทย ถ้าที่นี่เบอร์ไทยใช้ไม่ได้ เฉพาะแค่เบอร์พม่านะครับ
อ่าโทรมา
ติดต่อมา สองห้าสี่หนึ่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะครับ
ถ้าคนไทยจะโทรมาต้องกดรหัสอะไรก่อน
เออ รหัสอะไรนะ เขาเรียกว่าระบบใช่ไหมระบบเก้าห้าเก้าครับข้างหน้า
เออ เก้าห้าเก้านะข้างหน้าเก้าห้าเก้าโอเค ไลน์มีไหม
ไลน์ก็เออใช้ไม่ได้ครับ <laughs> ต้องใส่เบอร์พม่าให้เข้าไปก็ได้พี่คือ ไอดีของมัน
อ่าโอเคอ่า ไอ ดี เขาใช้ ไอ ดี ไลน์จะให้ไปตั้งเป็น ไอ ดี ไลน์เป็นของเบอร์โทรศัพท์ไปก็
ครับครับ
เรียบร้อยครับสุดยอดการเดินทางครับ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมอันแน่ทัวร์กินเที่ยวออนไลน์ครับแล้วก็เซียมฮักรักเธอครับวันนี้ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมวิถีชีวิตการกินความเป็นอยู่รวมถึงน้องๆสวยๆทุกคนที่มาออกกล้องผมครับรับรองว่าน้องๆน่าจะมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลยนะครับไปแล้วนะ
ครับ อืม มาตาม
มานะครับเดี๋ยวคนขับมาแล้วอ่าเดี๋ยว
รอรถก่อน คนยังไม่มาเต็มนะพี่ต้องรอแป๊บ
อ่าผมถ่ายเป็นคลิปนี้นะก่อนออกมาเชียงตุงครับหวังว่าภาพนี้คงจะกลับมาใหม่ที่นี่เร็วๆนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง
ก็กลับมาเพราะว่าสาวสาวเชียงตุงรอพี่อยู่เยอะเลย
มีคนรอเออได้ไหมสิครับมีสาวๆรอผมอยู่นะ
สาวแต่งงานให้พี่มาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> รอมาแต่งงานน้องๆทั้งนั้นเลยครับงานนี้